สามพันรอบ สามพัน เดี๋ยวเดี๋ยวพอแล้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 วนะ พอพอพอ เอ้าหลบด้วยข้างหลังอ่ะ ตู้ Commuter คันนี้เราจะให้เจ้าของรถแนะนำตัวนะครับ แนะนำตัวเองนะ
ครับ ผมผมจอยนะครับเด้อผมจอยเด้อเนี่ยมาซ่อมอยู่
ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ใหญ่ยนต์จูนี่ เออเนี่ยมาเนี่ยหันมามาแต่กรุงเทพนะครับเนี่ยลาดกระบังอ่ะ
ครับ
เมื่อนั้นหมู่พวกเบิ่งเด้อหลายๆกันอะไรเบิ่งเนี่ยมาเฮ็ดนี่เนี่ย นี่เฮียเพิ่นน่ะเบิ่งหน้าเพิ่นไว้
รถไป remap มาเปล่า
นะครับ
remap มาหรือเปล่ารถอ่ะ
เปล่าเปล่า
เดิมๆเลยไง
ครับ
ทำไมควันดำอย่างนั้นอ่ะ
ไม่รู้นะ <laughs> มันนานว่ะ
มันดำมากเลยนะ
นานครับสิบกว่าปีอะ
เดี๋ยว อ้าวแล้วติดตามโครงการมาจากตรงไหน
ดูถูกครับ
YouTube นะ
ดูดูตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วจะมาได้โทรมาหนหนึ่งแล้วก็ไม่ว่าง
อ้าวเดี๋ยวจะจัดการให้นะ
ครับผม
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ไงน้ำมันโอเวอร์ ดำหรือเปล่า
ดำครับดำดำ
ดำเหรอ ไม่ได้ถ่ายนานยัง
ก็นานนะครับ
ไม่พอนี่สามลิตรยังไม่พอเลยกันเนี่ยน้ำมันดำมาก เอาใหม่เลยสี่พันรอบเลย อ้าวเป็นนั้นว่าเขม่าหลดหมดแล้วนะครับ ควันดำหายแล้วตอนนี้ ทีนี้เจ้าของรถเบิ้ลเองอะเบิ้ลเบิ้ล
ดำมากด้วย
เบิ้ลเท่าไหร่เมื่อกี้
รอบสี่สี่พันกว่าสี่พันห้าเมื่อกี้เนี่ย
โอเค Commuter คันนี้นะครับเมื่อเช้าควันดำอย่างมากหลังจากเข้าร่วมโครงการเสร็จเรียบร้อย
ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคน
เจ้าของรถได้ขับทดสอบภาคสนามแล้วนะครับเราจะให้เจ้าของรถเล่าสู่กันฟังว่าเป็นอย่างไรเป็นไงครับการขับขี่
หายแล้วครับควันดำหายแล้วครับ
หายแล้ว
ครับผม ก็โอเคครับ
อัตราเร่งเป็นไง
ก็ ไม่ทำอะไรมากก็แค่คันเร่งก็ปกติ
เร่งเก่ากับใหม่เป็นไง
ดี ก็มันมันก็ดีกว่าเก่าแล้วครับ
ต่างกันไหมดีกว่าเก่า
ครับผม
สังเกตการเข้าเกียร์อะไร
อ่ะอ่ะ
ดีไหม
ได้ก็เข้าง่ายกว่า
เข้าง่ายกว่า
มันจะลื่นๆน่ะ
อืมระบบพวงมาลัย
ครับพออะไรก็เออโอเค
ครับ
แต่ก่อนเป็นลื่นๆยังไงไม่รู้
อืมทีนี้ปัญหาควัน
ตอนนี้มันเออมันก็เป็นปกติของมันก่อนเลยอะ
ปัญหาควันดำตอนนี้ปัญหาคาใจหมดแล้วยัง
หายหายแล้วครับหายแล้ว มันดำหายครับมันดำอ่ะ
หายหายนะ
ไม่มีเลย เงียบจิ๊บเลยอ่ะ
เมื่อกี้เบิ้ลเท่าไหร่นะ สี่พันเท่าไหร่
สี่พันห้า
สี่พันห้า ถ้าสี่พันห้าถ้ามันไม่มีควันแล้วก็
ผมแกล้งเฮียไงว่าจะสามสามพันสี่พันห้าเลยเมื่อกี้ใช่ไหม
ต้องว่าต้องแรงถึงจะรู้อ่ะ ครับอ้าวอยากฝากอะไรถึง
เอ
สมาชิกที่ใช้
อ
Commuter เหมือนเราที่ควันดำ
เพื่อนๆทุกคนนะรถตู้ทีมเราเยอะๆอ่ะ มานี่ก็ได้เนี่ย
ถ้าอยากไปที่แมปใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ใหญ่ ใหญ่ยนต์ใหญ่ยนต์
ครับ
นครสวรรค์
ครับผม
มาเด้อมาเด้อหมู่พวกอ่ะ
ครับ
หลายๆอ่ะ พวกทีมงานเฮามาเบิ่งไปก่อนก็ได้เนี่ย
ครับ
มาหาเราเบิ่งใจดีว่าว่าใจดีว่าเบิ่งเนี่ย
ครับผม
ครับผมครับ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 สวัสดีครับพี่ครับ
ครับ ขอเดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ